สินค้าที่ท่านกำลังจะได้รับชมรีวิวในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งซื้อมาเพื่อใช้งานเองนะครับ ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้า สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมรวมทั้งสั่งซื้อได้จากลิงก์ใน description ใต้คลิปครับ ขอบคุณครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการช่างใจทางช่องใจอารี่และร้อยแปดแชร์นะครับ รายการช่างใจเนี่ยช่างคือชอช้างไม่เอกสระอางองูนะ ช่างอะแบบช่างซ่อมนั่นโน่นนี่อะไรเงี้ย <laughs> ก็แต่ก่อนชื่อรายการแบบ จี ไอ วาย เนาะก็เป็นการแบบรวบควบรวมเสียงของคำว่า ใจอารี่ ดี ไอ วาย ใส่เข้าด้วยกันใช่ไหมซึ่งสุดท้ายแล้วมันไม่ค่อยสื่อนะครับ ก็เลยขอเปลี่ยนเป็นชื่อนี้เนาะช่างใจนะครับ ตอนแรกว่าจะเอาร้อยแปดช่าง <laughs> เออเออโอเค เป็นรายการที่ว่าด้วยเรื่องของการเอ่อ ดี ไอ วาย ต่างๆนะครับ do it yourself ต่างๆเนาะรวมทั้งการ รีวิว พรีวิวอุปกรณ์ช่างนะครับ โอเค ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาพรีวิวแม็กยิงนะ คือสมัยก่อนนะเราเรียกกันว่าแม็กยิงนะครับ <laughs> มันมันเป็นของที่ค่อนข้างไกลตัวเรานะ สมัยก่อนเนี่ยจะได้ใช้เนี่ยก็คือต้องยืมคุณครูนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเพราะอะไร คือราคามันก็ มันก็น่าจะประมาณนี้ตั้งนานมาแล้วนะ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าสมัยโน้นก็อย่างที่บอกแหละ ไม่รู้ว่าจะซื้อมาทำไมนะ <laughs> เวลาจะใช้จะจัดบอร์ดอะไรก็คือยืมคุณครูใช่ไหม ใช่นะครับ มันก็คือแบบที่เราคุ้นชินกันเวลาที่จัดบอร์ดนั่นแหละนะครับ แต่ว่าจัดบอร์ดอ่ะ มันจะใช้กับแบบไม้อัดใช่ไหมครับ ไม้อัดหรือกระดาษอัด อะไรประมาณนี้ แต่ว่าที่เราจะเอามาใช้เนี่ย เราจะเอามาใช้กับไม้แบบจริงจังเลยอ่ะ <laughs> เออ ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ อืม เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับ กับไม้อันนี้นะ จริงๆมันเป็นแบบตั่งอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าอันนี้คือยี่ห้ออะไรนะครับ ก็ยี่ห้อยิชิจีเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> รุ่น วาย เอส เจ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด นะครับ ก็สามารถใช้งานร่วมกับลักษณะของลูกเนี่ย ก็จะใช้ได้เป็นทั้งแบบแบบนี้นะครับ แล้วก็แบบโค้งๆ แล้วก็แบบ อืม เป็นตัว T นะฮะ ตามนี้แหละนะครับ ขนาดก็ประมาณนี้นะ Heavy Duty Three Way Staple Gun คือสำหรับงานที่แบบหนักหนาสาหัสมากๆอ่ะ สามทางนะครับ <laughs> เออ เป็นปืน ปืนที่ยิง staple อ่ะ ปืนที่ยิงลูก ลูกแม็กอะอะไรเงี้ยครับ ลูก staple อ่ะ สามทาง สามชนิดนี่แหละมั้ง Ideal for upholstery woodworking ceiling tiles and Rock Roofing เอาจริงเหมือนเราจะมีอยู่หรือเปล่าวะเหมือนพี่เคยจะมีอยู่ <laughs> เออไม่เป็นไรนะก็อันนี้ราคา สองร้อย บาทมีทอนเฉพาะราคาสินค้านะครับ รายละเอียดก็อยู่ในลิงก์เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องโทรมาสั่งนะครับ เพราะว่าเน้นไม่มีของให้เนาะถ้าเกิดว่าอยากสนับสนุนนะครับ ก็คลิกซื้อจากลิงก์ที่อยู่ใน description นะครับ มันเป็นเขาเรียกว่า affiliate เนาะเออราคาเท่าเดิมกับกับที่ร้านจำหน่ายโดยตรงเนาะเพียงแต่ว่า affiliate เนี่ยเวลาที่เราคลิกเข้าไปเนี่ยมันจะมีการแบบว่าบันทึกภาษาอังกฤษเรียก embedded แบบว่าโค้ดของเน็ตเข้าไปอะไรเงี้ยนะครับ แล้วทาง affiliate นะที่นี้ก็คือ Access Trade นะครับเขาก็จะให้ค่านายหน้าเน็ตอะไรเงี้ยอืมซึ่งซึ่งตรงเนี้ย Access Trade เขาเขาจะให้เองนะครับ เขาจะไปตกลงกับ
คู่ค้าต่างๆนะซึ่งเป็นระบบที่ถูกกฎหมายนะครับเออไม่ใช่เครือข่ายไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งมวลนะเออก็มีคู่คู่ค้าหลายหลายแบรนด์นะครับ ทั้ง Shopee Lazada Big C อะไรเงี้ยนะอืมก็ลองไปสมัครทำดูก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าชอบรีวิวชอบพรีวิวสินค้าอะไรเงี้ยซึ่งไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องมาทำเป็นแบบคลิปแบบนี้ก็ได้นะฮะอ่ะกลับมากลับมาออกทะเลไปไกลเลยนะครับ
ก็คงไม่ต้องเก็บแล้วเนาะแพคเกจจิ้งเนี่ย น่าจะใช้กับงานที่เราคาดว่าจะใช้ได้อยู่นะครับ เพราะว่ามันบอกว่า wood working เนาะงานไม้ แต่ว่าคงไม่ได้เอาแบบว่าหน้างานจริงมา insert ให้ดูนะครับ เพราะว่าเพราะว่าขี้เกียจ เดี๋ยวยิงใส่ตั่งให้ดูนั่นแหละ ตั่งนี้ก็ที่สุดละของความความแข็ง อ่า อันนี้จะขายพร้อมลูกด้วยนะครับ อืม ลูกก็เป็นยี่ห้อเดียวกันเลยนะครับ ก็จะมีให้ทั้งสามแบบเลยเนาะ ใช่ไหม ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับ ก็จะมีแบบเป็น staple นะ staple ก็คือแบบเนี้ย อ่า แล้วก็มี U shape อันนี้นะครับ แล้วก็ brad nails เออเขาเรียก brad nail ไม่ได้เรียกตัว T <laughs> แต่ละรูปแบบเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้หลายขนาดนะครับนี่ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เวลาจะใช้เนาะไม่รู้ว่ามันสามารถแบบยิงไปได้ไกลแค่ไหนนะ เกิดยิงไปเข้าหูเข้าตากันนี้ก็น่าจะเป็นอันตรายอยู่นะครับ มันไม่มีวิธีใช้เลยนะครับ ไม่มีคู่มือนะ อืม เดี๋ยวเราจะพยายามแนะนำแล้วกันนะครับ อ่ะ ลูกประเภทแรกก็คือลูกแบบ staple อย่างนี้นะฮะ อ่า นี่วิธีการใส่ลูก staple นะครับ ก็กดตรงตูดมันตรงนี้ แล้วก็เอาขึ้นมาตรงนี้ เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็นี้ตามเข้าไป อ่ะ แล้วก็มายิงครับ ลองยิงดูนะ อันนี้คือกับไม้ ไม้แบบจริงจัง อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทะลุไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวพอมานั่งแล้วแบบทิ่มตูดอ่ะ มันเป็นต่างอ่ะนึกออกปะ อ่ะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ ลูกต่อไปก็คือลูกตัว ยู ตัว ยู ก็น่าจะใส่ที่เดียวกันนะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย เห็นไหม มันพอดีเลย อ่า พอดีกับใส่เข้าไปตรงนี้ใช่ปะ ฟึบ อ่า แล้วก็ใส่อันนี้ปิดเข้าไปเหมือนเดิม จากนั้นนะครับ ก็มาลองลูกแบบ Brad Nails นะครับ ไม่รู้ว่าจะยังไงนะ ลูก Brad Nail เนี่ย คือแบบสล็อตที่ใส่มัน มันนึกภาพไม่ออกเลยอะ อันนี้แกะออกไปแล้วนะ เมื่อตะกี้นะ แกะออกไปแล้วทั้งสองอันนะครับ แกะทำไมวะ <laughs> อันนี้ใส่ยังไงอะทุกคน ใส่เหมือนกันเหรอ ก็ใส่เข้าไปในนี้ แต่ว่าดูนิดนึงนะ มันจะมีด้าน ด้านที่แบบทู่ๆนะครับ กับด้านหัวมันนะกับด้านที่เป็นแหลมๆนะครับ แล้วก็เอานี้ใส่เข้าไป <coughs> ลองดูนะ พังซะละ หนึ่ง สอง สาม อืม มันไม่น่าใช่นะทุกคน ไม่ใช่อ่ะ ดูมันหักเลยอ่ะ ถ้าเกิดว่าอยากให้มันแบบลงไปลึกๆนะครับ ก็ปรับอันนี้ลงไป หมุนลงไป ก็หมุนตามเข็มนะ อืม ให้มันลงไปลึกๆนะครับ ลงไปเยอะๆ มันก็จะลึกลงไปนะ อ่ะ ลองยิงดูนะ <laughs> จะลองยิงนะ ปิ้ว อุ้ยแรงอยู่นะ ดูทันไหมเมื่อกี้อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวจะ อ่ะ เราไม่รู้ครับว่า <laughs> อันเนี้ยมันใช้ยังไงนะ เอาเป็นว่าใครรู้ก็มาคอมเมนต์บอกทีนะครับ อืม เพราะว่าตอนแรกก็ไม่ได้คาดคาดหวังว่ามันจะสามารถทำแบบนี้ได้ใช้กับลูกที่เป็นตะตะปูแบบนี้ได้นะครับ อืม เพราะว่าสมัยสมัยเราก็คือแม็กยิงก็คือแม็กยิงใช้กับลูก staple อย่างเดียว เท่าที่รู้นะ หรือว่ามันเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วก็ไม่รู้นะครับ อืม แต่ว่าความคาดหวังของเราก็คือเอามาใช้กับลูก staple นะครับ แล้วก็จะเอาไปยิง green screen อะใส่กับ คือ ของบ้านนะครับ แค่นั้นนะ ซึ่งมันก็จะได้ออกมาแบบนี้แหละ เนี่ย โอเค ก็ตอบโจทย์นะครับอ่ะก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการพรีวิว Heavy Duty Three Way Staple Gun นะครับ จริงๆต้อง three ways หรือเปล่า three ways Staple Gun นะครับ ก็คือปืนยิง ลูก staple นะ แบบ สาม ประเภทนะครับ ก็คือลูก staple อย่างนี้นะ แล้วก็ลูก U shape staples นะครับ แล้วก็ลูก brad nails นะ ซึ่ง brad nail เนี่ยเราใช้งานไม่เป็นนะครับ ยังไงเพื่อนคนไหนที่ใช้เป็นนะครับ ก็มาแนะนำกันได้นะครับ หรือว่ามันก็ใช้เหมือนกันก็ไม่รู้ เพราะว่าคือยิงลูกแรกมันก็เหมือนจะได้ แต่ว่ามันก็ไม่แน่นน่ะ ยิงลูกสองนี่คือไม่ออกเลยจ้ะแบบคารูอยู่อย่างนั้นนะ <laughs> ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์แชร์ subscribe ครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้า ลากันไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ